สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Jaja Siri Channel จ๊ะจ๋าจ้านะคะ คลิปนี้น้องกระจ๋านะคะน้องก็จะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่มอบกำลังแรงใจให้กับน้องจ๊ะจ๋าเด้อค่ะเด้อ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆอ่าการอ่ากดหัวใจรัวๆให้น้องจ๊ะจ๋าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้นะคะ น้องกระจ๋าก็จะมาบอกนะคะว่าน้องกระจ๋าได้พินแล้วเด้อค่ะเด้อได้พินแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อมีเหตุขัดของอ่า เล็กน้อยนะคะ มีเหตุขัดของเล็กน้อย เพราะว่ามือที่น้องกระจ๋าได้พินมานะคะน้องก็มาทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีว่าน้องกระจ๋าก็เลยว่าจะทำคลิปนะคะ จะทำคลิปแต่ว่านะคะเนาะเกิดเหตุการณ์นะคะบ่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือพ่อใหญ่นะคะเนาะ พ่อใหญ่นะคะเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นเอกสารอิหยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยเอาไปใส่เครื่องบดเอกสารนะคะก็หมุนอุ้ยปุ้ยล่ะค่ะพี่น้องจ๋าก็คือ น้องกระจ๋าก็เลยบ่ได้มีมาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นะคะคลิปนี้น้องกระจ๋าก็จะมาอ่าเว้าให้ฟังฟังนะคะ มาบอกกล่าวนะคะว่าน้องกระจ๋าได้พินมาแล้วนะคะเนาะแต่ว่าเกิดเหตุอ่าผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ขัดข้องนะคะเนาะก็คือว่าเอกสารนั้นที่ได้มาน้องจ๊ะจ๋าก็ได้กรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะใส่อ่าหมายเลขบัญชีไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่า อ่าบ่ได้เอามาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะเพราะว่าอ่า อ่าพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นบ่รู้นะคะว่าเป็นเอกสารหยังเพิ่นก็เลยเอ่อเอาไปลงเครื่องบดเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะน้องกระจ๋าก็หาจั่งใดก็หาบ่เห็นนะคะเนาะก็เลยบ่ได้ลงนะคะเนาะคลิปนี้นะคะน้องกระจ๋าก็เลยจะมาบอกกล่าวนะคะเนาะว่าน้องกระจ๋าได้พินเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อน้องกระจ๋าก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ thank you so much นะคะ everyone นะคะ merci beaucoup à tous นะคะเนาะที่มอบนะคะกำลังแรงใจมาให้กับน้องจ๊ะจ๋านะคะ จนได้มีมื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋านะคะเนาะ นะคะ คลิปนี้น้องกระจ๋าก็จะขอลาไปก่อนนะคะเด้อเป็นคลิปที่มาบอกกล่าวบอกเล่ากันนะคะเนาะว่าน้องจ๊ะจ๋าได้พินมาแล้วนะคะเนาะแต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องนะคะเนาะบ่ได้เอามาโชว์โชว์บ่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเอกสารก็หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋านะคะเนาะ นะคะเนาะขอน้องกระจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะก็คือแบบว่า น้องกระจ๋าวางไว้เทิงโต๊ะนะคะเนาะแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่รู้ว่าเป็นเอกสารอิหยังนะคะเนาะเพิ่นก็เลยเอาเพิ่นคิดว่าเป็นเศษกระดาษนะคะเนาะพี่น้องจ๋า จ้าขอบคุณจ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า